สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์อากาศก็แจ่มใสดีนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ แดดก็เริ่มจะออกนะครับ วันนี้นะครับผม มีรอกหนึ่งตัวนะครับ ที่ ถือว่าดีในในระดับหนึ่งนะครับ ในราคาไม่เกิน สามพัน นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรอกของแบรนด์ Shimano เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เป็นแบรนด์ของ Shimano เหมือนเดิมก็คือ ทางอ่า ทางร้านผมเนี่ย <coughs> นะครับ ที่ร้านเนี่ยผมจะเน้นรอกพวก แบรนด์ Shimano นะครับ แล้วก็ พวกไดว่านะครับ เพื่อไว้รับประกันลูกค้านะ เวลาเราขายของไปมันจะทนหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น CAIUS นะครับ CAIUS หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะ เป็นตัวใหม่นะครับ ของเพิ่งเข้ามานะครับ ของเพิ่งเข้ามาตัวนี้เป็นหมุนขวานะครับ ตัวนี้เป็นหมุนขวา เอ้ยกล้องไม่ค่อยแจ่มเลยวันนี้ ตัวนี้หมุนขวา รอบอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ หมุนขวา เป็นหน่วงเม็ดลานะ เป็นหน่วงเม็ดลา นะครับ เป็นหน่วงแบบนี้นะครับ เป็นปรับหน่วงแบบนี้ ก็คือ เอาง่ายๆเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะ ความคิดผมก็คือเหมือนเขาถอดแบบมาจาก เคแนน ในตัว เคแนน ตัวนั้นราคาจะสูงหน่อยนะครับ อยู่ที่ อ่า ถ้าจำไม่ผิด เคแนน ผมเคยเอามาขายน่าจะอยู่ สองพันเก้าร้อย นะ สองพันเก้าร้อย หรือ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นะ เคแนน ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยครับ ตัวนี้เนี่ยเหมือนกันเลย ก็คือ อาจจะแตกต่างกันเรื่องลูกปืนหรืออะไรประมาณนี้นะ ผมก็ไม่แน่ ไม่แน่ใจเนาะ แต่มันเหมือนกันมากเลยครับ นะ นะครับ เหมือนกันมากเลย บางคนก็ทำไมนะ อ่า อวยแต่ Shimano จังเลย ทำไมนะลงแต่ของ Shimano จังเลย ก็คือ ที่ใช้มานะครับ ตั้งแต่ที่ใช้มามีรอกแบรนด์ Shimano เนี่ย ที่ผมชอบที่สุดคือ ถึกทนนะครับ ถึกทนไม่พังง่ายนะ มีตัวนี้นะครับ แต่เออ เคแนน น่าจะเป็นมือ ไอตรงเนี้ย เป็นฝาแต่ง อาจจะ อาจจะใช่นะ ผมก็ลืมนะ เดี๋ยวเรามาดูกำลังเบรกกันดีกว่า หลายคนถามมากเลยทำไมนะชอบใช้แต่ Shimano ชอบไวแต่ Shimano ผมก็บอกตรงๆผมชอบครับ ขนาด ขนาดชอบ Shimano พี่น้อง เอฟ ซี ถามมาว่า อ่า รอก อ่า อะไรเนี่ย ของ ของ อ่า แบรนด์ของ อ่า นันนิกอะ ฟิตเทคอะ ฟิตเทคคอบบ้าน่ะ ผมก็เอาไปลองนะครับ เพื่อจะทำคลิปให้พี่น้องดูความแตกต่างเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ ผมจะใช้จริงๆนะ อันนี้ใช้จริงๆ ใครยังไงก็ไม่ ผมไม่ ไม่สนนะครับ ก็คือผมใช้ของ ของผมจริงๆ ความรู้สึกจริงๆเลยนะครับ ผมก็ยังเสียสละนะครับ เสียสละเพื่อเอาของในร้านไปตีให้พี่น้องดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง ราคาแบบนี้ รอกแบบนี้นะครับ แตกต่างกันยังไง ใช้แบบไหนนะครับ มา มาดูอันนี้กัน <coughs> รอบเฟือง เจ็ดจุดสอง กำลังเบรก ห้ากิโลนะครับ ห้ากิโลหรือ สิบเอ็ด ปอนด์ ผมถามว่า ห้ากิโลเนี่ย อ่า น้อยเกินไปไหม สำหรับผม อ่า บางครั้งก็พอดี บางทีก็น้อยเกินไป ถ้าเจอใหญ่ๆก็ มีอาการ อาการแบบ ฟืดๆได้เลยนะครับ เบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะ น้อยไปหน่อย แล้วก็น้ำหนักรอกนะ เมื่อก่อนนี้เคแนน สอง น่าจะสองกรัมกว่า สองจุดกว่า ตัวนี้เหลือ หนึ่ง เก้าห้ากรัมนะครับ ไม่ถึงสองขีดนะ ไม่ถึงสองขีดนะครับ สำหรับรอกตรงนี้เบา อ่ะ ดูนะครับ อันนี้สายนะครับ สายเนี่ย สิบปอนด์นะ สิบปอนด์ได้ยี่สิบเมตร สิบสองปอนด์ได้ร้อยสิบเมตร สิบสี่ปอนด์ได้เก้าสิบเมตร ยี่สิบปอนด์ได้ร้อยห้าสิบนะครับ นะครับ ประมาณนี้ เอา น่า น่าจะใช่นะ กูมั่วหรือเปล่าวะเนี่ย เออ ถูกแล้วครับ สาย เอ่อ ร้อยห้าสิบ สี่สิบ ได้ร้อยสี่สิบปอนด์นะ ได้แค่ประมาณร้อยเมตรเต็มที่ เนี่ย โอ้ย แต่ผมก็ว่าโอเคนะ เออ เนี่ย เนี่ย โอเคเลยนะ โอ้ จุได้เยอะนะครับ แค่นี้ก็เหลือๆ ส่วนมากเราตีไม่ถึงร้อยเมตรหรอก ส่วนมากเราตีไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ สำหรับ สำหรับสายนะ โอเค ลูกปืน นี่ สามบวกหนึ่ง ลูกปืนนะครับ สามบวกหนึ่ง สี่ สี่ลูกปืนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรอกกันดีกว่า นะครับมาดูรอกกันดีกว่า เอ๊ะทำไมตัวนี้ ทำไมตัวนี้ให้จุสายเยอะมากเลยนะ เยอะเยอะจริงๆเยอะกว่าแบดไลท์ที่ผมใช้อีกนะ อ๋อ หน้าสปูลมันกว้างกว่ากันนิดนึงหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นไปได้นะ มาดูรายละเอียดกันเล็กๆน้อยๆดีกว่าตัวนี้เปิดให้ดูเลย นี่เห็นไหมอันนี้เป็นลูกปืนนะครับ เห็นไหมอัปเกรดมาเป็นลูกปืนเลย ถ้าเป็นแบดไลท์ที่ผมใช้อยู่ที่ตีกระพงอยู่อ่ะเป็นบูท นะครับเป็นบูทแต่ผมสั่งลูกปืนมาแล้วเดี๋ยวจะจะแกะแล้วก็ใส่ให้พี่น้องดูนะ อันนี้หน่วงจากโรงงาน หน่วงจากโรงงานเปิดมาให้ หนึ่ง สอง สามตัวนะครับ สามตัวถ้า ถ้าพี่น้องอยากโมนะครับถ้าโมเมื่อก่อนเนี้ยผมเคยมีเคแนนแล้วผมโมเล่นๆนะครับผมถอดออกหมดเลย แต่พี่น้องต้องตีตีให้เก่งนะไม่งั้นมันจะฟู่ง่ายผมตีไม่เก่งฟู่โอ้โหฟู่ระเบิดเลย อ่ะหน่วงตัวเนี้ยบางคนก็เปิดแค่สองตัวนะครับตีลื่นมาก อันเนี้ยรอกรุ่นเนี้ยเอาไว้สำหรับรุ่นที่พวกชอบโมนะชอบแต่งรอกอะไรเงี้ย มันตีไกลจริงๆตีไกลมาก ถ้าอยากอัปเกรดหน่อยก็แค่นี้เลยนะครับ ไปซื้อลูกปืนมาใส่คู่นี้จบเลยนะครับใต้เสาไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแค่คู่นี้คู่คอสปูลโอ้โหตีลื่นหัวแตกเลยครับ นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอารอกดี รอกถูก ไม่เกิน สามพัน มาให้พี่น้องได้ใช้กันนะครับได้ดูกันได้ดูข้อแตกต่างนะครับ จากที่ใช้มาจริงๆคือแบรนด์ Shimano ทนที่สุด นะครับในใจผมเลยนะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง แล้วใครที่บอกอะไรอะไรหาไม่หายากหาไม่ได้ ส่งมาหาผมเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเรื่องอะไรผมมีทั้งหมดนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ